ราศีพฤษภฟังทางนี้นะคะ ตอนนี้ดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ ได้ย้ายเข้ามาสู่ราศีกันย์ ซึ่งเป็นเรือนปุตตะ บ้านแห่งความสุข ความรัก และผลงานที่ภาคภูมิใจ ช่วงนี้ชีวิตของคุณจะเริ่มมีสีสันมากขึ้น ใครที่ทำงานด้านศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ หรือทำของสวยๆ งามๆ จะมีแรงบันดาลใจพุ่งสุดๆ สิ่งที่เคยติดขัดจะเริ่มเห็นผลชัดเจน งานเริ่มมีคนมองเห็นคุณค่า การเงิน ดาวศุกร์ในปุตตะส่งพลังเรื่องโชคจากความพยายาม ยิ่งขยันยิ่งเห็นผล อาจมีรายได้เสริมจากสิ่งที่คุณรัก หรือจากลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำ ความรักก็สดใส คนโสดมีเกณฑ์ได้พบคนที่ถูกใจจากงาน หรือกิจกรรมที่ทำร่วมกัน ส่วนคนมีคู่มีเกณฑ์ได้ของขวัญ ได้เซอร์ไพรส์หรือวางแผนอนาคต สรุปช่วงนี้ราศีพฤษภเป็นจังหวะที่ศุกร์หนุนใจ ให้คุณรักตัวเองมากขึ้น สิ่งดีๆที่คุณส่งออกไปจะกลับมาหาคุณแบบคูณสอง พิมพ์มาเลยว่าน้อมรับคำทำนาย